เออความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เนาะโดย
พี่น้อง กราบสบายดีเด้อเนาะกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่ากลับมาพบมาพบกับประคำอ่าอยู่ที่อ่าแก้งกระเบาเส้นเก่าเส้นเคยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ได้มา อ่าขึ้นเฮือน อ่าใหม่ของแม่น้องเพชรเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย อ่าก็พอดีว่ามื้อนี้อ่าเป็นมื้องานยามดีเนาะ อ่าก็มานำกันนะกับ อ่าทีมงานเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าเอาสบายดีเด้อบ่าวเวียดเด้อสบายดี
โดยสบายดีเนาะ
มานำกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาถึงเรือนใหม่เพิ่นมื้อนี้
แม่นเนาะ
เมื่อวานนี้บ่ได้มาน้ำหมู่ซ้ำเพิ่นพี่น้องเลยก็เมื่อเอาสาวันเพิ่น
อื ม บ่
แม่นแม่น
จังไดเพิ่นไข้แน่แล้วบ่เป็นไข้เป็นหนาว
ใครแน่แล้วบัดนี้
โอ
ลงลง้แน่แล้ว
เนาะ
บ่ได้กินหืดกินยาก็เช้าเองเอาบัดอยากเช้า
โอ้ <laughs> ได้เนาะเอ้าก็คืออาสิได้พาไปพี่น้องเข้าไปอ่า
<laughs> บ่หยอกเพิ่น แม่
เบิ่งบรรยากาศเนาะรับชมบรรยากาศ
อ่าพร้อมกันเลยแม่นบ่บ่ครับมื้อนี้เนาะ
ตอน แม่น คือสิถ่ายรวมๆกันเบิดเลยเนาะ
แม่รวมพักรวมมันหยังเลยว่าซั่นรวมมิตรนะ
อ่า <laughs> แม่นโอเคไปพี่น้องเนาะอ่า
พี่น้องเนาะไป มื้อนี้ก็
รถเด้อบ่เวียดเด้อเนาะ
เข้าไป อ่าตามเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะ
แม่น ทางอ่าทีมงานอ่าเฮาก็ยังมาบ่ทันครบเนาะบ่เวียดเนาะ
อ่ายังขาดอ่าบ่จิตบ่
บ่จิตบ่จิตเพิ่นเนาะ
อืม
อืม
เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดี
สบายดี <laughs>
เออ
โดยโดยสวัสดีทุกคนเนาะ
แม่
สงสัยเพิ่นออกรถใหม่เอ้เนาะ
ขี้พุ่นเต็มหัวเลย
จังพ่อผมจังแดงเนาะ
รอบปลายกันอู้พูเลย พักเลยสุดยอด รถไปให้เป็นเจ้าของนี่
อืม
ยืมเลย
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ่า เพิ่นอ่า
เพิ่น ยังถ่ายบ่ว่าคำเลยได้เนาะ
จังว่าเด้อเนาะ
มีแต่คนบ่จักเนาะ
อืม ไปเข้าไปถามเบิ่งทางแม่ตู้เพิ่น สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อเนาะ
สบายดีเด้อเนาะ
อ่าจังได๋แล้วแล้วบ่นี่น่ะ แล้วแหละ แล้วแต่เช้าพุ่นน่ะ
แล้วล่ะบ่
แล้วก็มีแต่ผูกแขนน้ำลังลูกแม่มากผูกแขนน้ำลัง
โอ
อันนั้นผ้าผูก้แขนยังอยู่
อื
เฮ็ดที่แต่เด็กคนแล้วเอาที่
ม เฮ็ดเอาเฮ็ดนี่แต่ดึกพุ่น
นั่งดินเนาะ
นางมามา
นกก็งอกลงหาหน่อยหัวนกพื้น
เออ
เอาอีกแล้วเนาะ
จะได้นอนเรือนใหม่ จักเสียขึ้นใครได้ได้
เนาะก็ไปเบิ่งข้างในพุ่นแหละบัดนี้
แม่
สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี <laughs> โอ้อยู่ทางในแห่งคักไปพี่น้องไอ้น้องบัดนี้
ว่ามันหลายแล้วว่ามัน หลาย
เมื่อเบิดเลยบ่
ไปเรียกไป
สบายดีเด้อเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งเพื่อพี่น้องไอ้น้องอยู่ทางในพี่
แล้วมันกระจายไปเนาะ เพราะว่ามากระจายแล้วก็ใกล้คำจน
เมื่อมาหันมันก็บริเวณใกล้
มีแต่ให้เอื้อยเพิ่นนั่งเลยก็กันผูกแขนให้เพิ่นอ่า
โอ้ย แต่น้ำมันเพชรก็จะลูกสาว
เอาตอนแรกแล้วก็เรื่อยมานั่งเขาก็กลับ เนาะแล้วเลยดิ
เนี่ยแหละนับไปค่ะ
ไปเนาะ
มีให้
ใช้ทั้งน้องเขาด้วยแต่
เชื่อว่าเอื้อเผา นี่ขายที่บอก ไม่ไม่เพื่อผ่านน้องสาว
น้องสาวเจ้าเป็นหยังเจ้าก็อย่างมาผากสบุญ
ฮะ
เพิ่นเป็นหยังเจ้าของผ้าเมื่อผาก
น้องก่อยท้อง
โอ้ย
พ่อแม่ต้องกินร้าย โอ้ยพ่อจะชื่อว่าผ่าสปาน
อ๋อสปาน
ข้าว สปานกินร้ายหายากได้บาทเฮาเดี๋ยวนี้นะ
ป้าลูกใหญ่ๆสิเนาะ
ส่วนหลายมีแต่ลูก
น้อย
เอ้ย สาวแม่สบายดีล่ะ
หน่อยเนาะ
ไปทางแม่ไป
มาเลยกันนี่มาเรียกกันนี่
แม่นี่ว่าพักผ่อนด้วย โอ้ไผ่ก็ทำนี่ว่า แม่กำลังดูใจว่าใช่น้องน้องแล้ว บางคนอยากมากับผู้
โอ้ยน้องชิเอาแกไม่แต่ที่บุ๊กเนาะ
แม่เราพูดก็ได้ โอ้
แล้ว แต่ทีมงานแล้วเนาะ
บัดนั้นไอ้ชาเพิ่นได้เมื่อแล้วบ่ทางมันมา เออ
เพิ่นชิ ก็เล่าเพิ่นอยู่สร้างเห็นเพื่อน ถ่ายแบบไปบูชามาเลย
โอ้ ศาสนา อันนี้ก็เสีย เจ้าขยับไปทางไหนมันมันเออมันแบบว่ากล้องเขาก็บ่ถึงมาได้นะ แม่จะเห็นว่าทั้งอันเรื่อยทั้งนั่นเพิ่นเนาะ
ไปเบิด
ไม่พอดี
ไปเบิด
ไม่พอดีเนาะ
โอ้ยกูบ่ทันบ่มีทุนได้
บ่ได้ใส่เงิน
ใช้เงินบ่
เก็บกระดงเงินกัน
ฝ่ายงามไปนั่นเขตบ่ท่ายังว่างอยู่เ
เออ
โดย
ปาต้องนำพี่น้องเนาะโอ้
ให้ลูกสาวข่อยก็น่าหัวแท้
เอ๊
ลูกสาวก็นั่งไกลแท้
ยิ้มกันยิ้มหวานๆด้วย
บ่
เออ
ยิ้มหวานด้วย
ถึงเรื่องไม่ก็ต้องอ่าดีใจเนาะเออ
ไหน ไหนยิ้มมึงดีกว่าน่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสแหละ
ยิ้มหวานๆดู ยิ้มด้วยหวานยิ้มด้วยยิ้มบ่เป็น
ยิ้มเป็น
เจ้าสางฟ้าน่ะละก็ดีใจเนาะ
เออ
มันกำลังจะไปโรงเรียนบ่นี่
เออ
ไม่เท่าใส่เสื้อขาวให้
อ๋อ
ถึงเรื่อง
วันนี้วันนี้วันเสาร์เลยเนาะ
มื้อนี้วันเสาร์เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่านุ่ง
เสาร์
เจ้าปัญญามพ่อเอ้ยเมื่อทำบุญพ่อแม่มา
จบงามเนาะ
ส่งเสริมมาช่วยมาชู
น้องเพชรเกิดวันหยัง
ดีมีสุข
เกิดวันวันเสาร์ต่อวันอาทิตย์วันวันเสาร์สิบสอง
เสาร์วันมือได้มื้อนี่ อ๋อ
โอ้ วันเสาร์
เกือบ
เกือบในวันอาทิตย์กับน้องน้ำพิง
เกือบเกือบซ้ำน้องน้ำพิง
น้ำพิงกับวันเสาร์
น้องน้ำพิงกับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะ
แม่น
อะไรกัน
มันง่ายเลย
สิบสองโมง
เกิดวันยัง
อ๋อ
อันนี้เกิดวัน
ที่ที่เสาร์กับเสาร์อันนั้นเนาะบ่ได้พอดี
ศุกร์สนุกสนาน
อันนู้นเลย
บ่ โอ้
แม่แม่ก็เกิดวัน
เพิ่น
เอ้ยเนาะ
เอาพากันไหม ไปฮะเบิ่งเจ้าวัดไปกัน
เจ้าภาพใหญ่เขาต้องให้เกียรติเจ้าภาพใหญ่
แม่
เนาะเนาะแสนเพิ่นเป็นเจ้าภาพ
ภาพใหญ่หลายได้เฮ็ดน้ำบ่ได้เด้
ว่าได้ดีก็ได้เอ็งขอเมียยากอยู่ช่วงนี้เมียบ่มีคนให้นะ
โอ้เฮ็ดน้ำบ่ได้ได้บัดนี้น่ะ
ไปเอากลับไป
เอาเนาะพี่น้องเนาะกะ
เด้อ
เงิน แต่ทางผู้ใหญ่ก็มีเงินจำนวนหนึ่งเนาะ
เด้อ
ทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะว่าให้ทางผู้ใหญ่มีผูกแขนเนาะทางน้องเพชรเพิ่น สองล้านพี่น้องเนาะให้เพิ่นทั้งเงินทั้งโตเนาะอันซื้อใส่ใจครอบครัวนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ซื้อของน้ำเนาะ เพิ่นในนามผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้ผูกแขนสองล้านเนาะ อ่า โดยอ่าเดี๋ยวอันนี้
นี่คือใส่
ใส่ด้วยใส่ด้วย
เจ้าของขวัญเลย
อ่าใส่ว่าก่อนเลย
เลยเนาะ
แขนเอาเนาะ
อ่าแม่
โดย
โดย
อ่าสองล้านพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่าใส่นี่บ่
ได้ขันแม่ได้ขันนั่นแหละ
ใส่นี่ก็ได้
เด้อ
แขนเราใส่ใส่
ได้เนาะ
เออหยอกหยอก
บ่ยากบ่บ่ใส่หลายเนาะ
ว่าว่าสิพากันมาเบิ่งหมอสูตรเพิ่นอยู่ทางนี้เพิ่นสิเว้าจังได
บ่ทันเนาะบ่ทันไปแต่ละบ้านเขาก็อยากฮู้เลยเนาะ
แม่นอยากฮู้เด้
เข้าสุดเลยเนี่ย
แต่เช้าเลยเนาะ
เพราะว่าตั้งแต่
เล่งชุดเลยนี่
สี่โมงครึ่งเพื่อเตรียมเครื่องให้น้องน้ำพิงเมตู้คนมาเอา
อ่าคือว่าระยะทางนี่ไกลเนาะ
ไกลไกลแล้วก็ยากว่าทางแบบแม่นเป็นลมเป็นบ่อกัน
กลัวได้ห้าสิบกิโล
กลัวอยู่
กลัว
ใส่เงินนี่ก็ดีใส่เป็นอย่างว่าแสนเฮ็ดไปนี่อายเฮ็ดน้ำบ่ได้
บ่บ่แสนแล้วเก๋
อันนี้อันนี้บ่แม่นเงินของแสนนี่เนาะเนาะ
ไม่ได้เงินไม่ได้เงินเท่าเองเลย
แต่ว่าเงินทางผู้ใหญ่ที่ว่าซอย
อายุสบายตาแตกใบอันห้าร้อยใบละพันมาอยู่
ไปห้วยไปนะ
เอาไปเงินมาใส่เอง
กล้วยกล้วย
ไป
น่าเตรียมมากนะ
โอ้
สิพ่อรู้บ่นี่ลูกหลานนี่เนาะ
เนาะ
โอ้โห
บ่พอกันจับใจใจกันนี่แหละเนาะ
โดยขออนุญาตเด้อคุณนั่งแบบเต็มโตก่อนบัดนั่งบ่เต็ม
โอ้ได้หมดเลยพ่อ
นับมันเงินกับบ่เป็นแบบนั้น
มันยังบ่เป็นตัวจะบุญนะเนาะ
อยากเชื่อตามกัน เอาสัญญาณวางเลยเฮาไปไปมีรุ่นไหมไหมเด้อ
เออรุ่นได้หน่อยเนาะ
จิตเพิ่นว่าเลยเนาะ
บ่จิตเพิ่นมาเนาะ
มาบ่เพิ่นน่ะโอ้ยสบายดี
มาได้พี่น้องเนาะ
นี่แหละเราไม่ได้ที่เด็ดนะว่าเมื่อกี้นี่
แม่บ่ได้สดได้ได้จ้ะ
ผ่านแล้วเนาะ
พลาดแล้ว
มาทางทางช่างเพิ่นบ่มาเนาะ
ทางเพิ่นบ่มานี่กัน
เพิ่นมาเพิ่นเมื่อแล้วบ่
แทงก็ได้
เด้อเนาะครับเนาะ
เออสบายดีสบายดีพี่น้อง
ได้ได้
ถ้ามาแล้วไปเยี่ยมก่อน
อ้าว
แต่ว่าเขาใช้เงินแบบขายขายฉันเนาะ
อ่ะใช่
เอาใส่ใส่ใส่ขันเลย
ใส่มือ
เอาใส่ขันเลย เอาผูกต่างหากนะ
บ่ต้าเฮ็ดไปซั่นแหละบ่ต้าสิผูกไปให้
เอาผูกไปเพื่อน
ใส่มือเลยใส่มือเอาเพราะว่าขาย
เอาขายนั่นเอา
เอาผ่าเป็นสั่นเลย
ไม่เนาะยันยันยันบ่บ่แก
คือสิห่างสิมีไว้ดอกข้าวหน่วยพ่อทางนี้อ้อยก็
ต้มเลยลูก
ได้นะ
เต็มบันไดเองเนาะเต็มเอง
เอาได้เต็มๆมานี่ข้าวนี่ก็เลิกจากนี้ก็พอได้กูละหน่วยเลยเอาจะออกแม่แม่ลูกเนาะ
มันนวลไก่ได้บ่ตา
อ้าวเนาะมันจะไม่พืชเนาะ
แต่ว่าตัวเจ้าเป็นลูกที่นี่คือเป็นแม่นข้าวคือเป็นอู้อุ่นที่นี่นะ
ได้
เจ้าอยู่ดีมีแห้งนะตู้เด้อความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่าให้มีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวของเจ้าเด้อวันนี้เด้อเรื่องที่เนี่ยดีผ่านมาเรื่องที่ต้นยากลำบากอะให้เปี้ยงไปเนาะ
ออกมาคืนนี่
นี่บางบางไหนมันคุมเขาก็ค่อยแล่นอยู่ย่านเพิ่นลืมจะรุดคุม
ยันยันลืมเนาะ
ลืมเลยจะรุดคุมปุ๊บก็ลืมเลย
สบายใจเนาะเนาะอ่าอาจจะเรื่องเรื่องเอาหน้าเนาะ ตัวเริ่มเด้อเนาะเอาเดินใหม่กันพันดีเนาะ
เริ่มเริ่มบอกแล้ว
โอ้ยเมื่อวานนี่ชื่อไปคนเรื่องเลยเมื่อวานนี่
โอ้ยอ่ะเอื้อยอ่ะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเรื่อยๆเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเอื้อยเด้อบัดนี้เนาะโอ้ยอ่ะ วันนี้แต่สบุญกับเบิดเท่านี้คำบอกคำจาเนาะ
มีแต่ว่าอยู่ดีมีแห้งเนาะมันอยู่ดีมีแห้ง
ชุดแหละชุดชุดชุดอยู่น้ำดีไม่แห้ง
มันก็เบิดอยู่นั่นเนาะ เบิดอยู่ดีมีแห้ง
เอิ้น เอิ้นว่าอ้าย
ซื้อซื้อหยังเพิ่นน่ะ
น้องจง
อ๋อ
ซื้อแท้บ่แม่นเท่าจังบ่
ถ้าบ่พัน
บ่พัน
แม่
อ้ายก็เป็นอ้ายน้ำเพชรก็ขอให้เจ้า
เนาะนี่นี่
รับสิ่งดีๆเข้ามาเด้อล่ะเด้อใหญ่มาให้เป็นเด็กดีเด้อล่ะเด้อ
บ่ได้น้อยเด้อ
โอ้ย ได้บัดนี้เขียนข่าวแล้วบัดนี้ ได้ลูกสาวนั่งไกลได้ลูกสาวไป
ไปยับไปใกล้แม่ไปพูดให้แม่ผูกแขนให้นะ
แล้วพี่หล่ะ
เออใกล้ๆแม่พูด
แต่กระโดดงามเนาะ
งามแล้ว ว่านี่ไป ปูแป๊บเดียวนึงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ให้ปูเจ้าเองวะ
แม่เอง
แสนเลย
ค่าค่ามือเรียบร้อยเพลงบ่
บ่
กันเอง
กันเอง
เจ้าใหญ่มาให้เป็นเด็กดีเด้อล่ะเด้อเห็นเย็น
งามเลยแบบนี้ครับ
มาได้ดีไป
เฮียน เฮียนใหญ่มาจะเป็นอะไรตามเพิ่นแน่
ช่วยกันปวดแขนแล้วบัดนี้เอ้า
ขอบใจว่าตาเนาะ
เอาคุณน้อยอันนี้
กินแต่ไข่
กินแต่ไข่ไข่เนาะ
ปูไอ้ก้อนเนาะมา
อาจารย์ว่าอาจารย์เอาเงินนี่
น้องเพิ่นนั่นแหละ
บ่ได้
ได้แม่ได้แกนเอาเด้อล่ะเด้อให้ใหญ่ไว้ให้เป็นเด็กดีเด้อ
เปล่า
ใหญ่สูงแล้ว
ใหญ่สูงเด้อไข่จิ้มไข่ไข่เลย แต่ไข่เนาะ
แม่เนาะ นี่เก่งเด้อเนาะ มาจากทางชาซอยกันเนาะ
หายไปงามงามเนาะ
ไข่เป็น
ซื้อเอาได้นี่เนาะ
ซื้อแหละ โอ้ยแล้ววันนี้ทางสบุญ ไปเข้ามาวันนี้เนาะ
ยาวยาว
เฮ้ย
มาเผยเนาะเดี๋ยว
อ่า บุญสิริแล้ววัน
หลังได้แล้วแม่น
เอาไหนว่าเวียดก็ได้จ้ะเนาะเป็นมือกล้อง
หลังได้แล้ว
หนึ่งเซน สองเซน
รับเช่นกันได้
ที่หาเด้
ฮะ
ที่หาเด้
มีหาคนบอก
มีหาคน
ขาดแค่นี้
ลงก็
โอ้
ต้าลงเหรอวะต้า
โอ้ หาคนเนาะพี่น้องโอเคจ้ะ
เออ
ได้เรียนไปที่บ่เนาะ
ตามที่ว่าต้าสะดวก
แม่
โอ้ยแบบนี้
เด้อ อ่า ตั้ง ก้อนแบบนี้เนาะ
โอ้ย
น้องอย่างก่อนน้องอย่างก่อน ผู้สว่างบ่
สว่าง
เคยได้ยินบ่ว่าต้าว่าว่าเสียงบ่
ปะเป้า
ปะเป้า
นี่บ่
จับไปเลย
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่แขน
หมอมวยโลก
นี่ จะเรียกว่า มาทางนี้
เอาคิวนะ แม่แยกมันสด เด้เดี๋ยวเรียกแล้วบอกยังหลายตัวอยู่
เอาก็คือสิประมาณนี้เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะ อ่าทางอ่าบ่คำก็ได้ออกมาเป็นทีมห้อยเพื่อนพี่น้องเนาะ อ่าก็ดีมุกดีใจนำ พี่น้องเพชรเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่าได้อ่าขึ้นอยู่เฮือนใหม่เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะ อืม
ไข่กันบ่วะ
จังไดก็ อ่ากราบขอบคุญขอบคุณนะผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะ ได้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ เฮ็ดเวียกการเฮ็ดงานอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเด้อเนาะ ทำบ่คำกับอ่าบ่สบายปานใดพี่น้องเนาะเว้าบ่ค่อยหลายปานใด อ่าจังใดก็ ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตาม แล้วก็รับชมคลิปของบ่าวคำเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปเพื่อพี่น้องเอ้ย บ่าวคำก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี